พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณนะคะ วันนี้จะมา pick a card นะคะ มีทั้งหมด 2 กองให้คุณได้เลือกนะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 1 ก็จะเป็นพระแม่สารสวตี กองที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นพระนารายณ์ ยังไม่ได้สับไพ่นะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เลือกมาเลยว่าพรใดที่ท่านกำลังส่งถึงคุณ นะ เราจะเปิดให้คนละ 3 หรือ 5 ใบแล้วกัน สำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 1 ก่อนนะคะ กองที่ 1 ก่อนนะ เพียง โอ้โห Justice นะคะ หลายคนนะคะกำลังเข้าสู่ การ balance การปรับความสมดุล บางคนเพิ่งสูญเสีย นะคะ ผิดหวังนะคะ หรือกำลังแบบ ยังทำใจไม่ได้นะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ หลายคนก็เป็นช่วงที่ไม่อยากจะวุ่นวายอะไรกับใครเลย energy ของคุณช่วงนี้นะคะ แต่มันเหมือนช่วงเนี้ย ความยุติธรรมนะคะ หลังจากการเปลี่ยนแปลงนั้นมันผ่านไปแล้วคุณจะเข้าสู่คำว่าความสมดุลนะคะกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ จากนี้ไปอย่างเช่นความยุติธรรมต่างๆนานา หรือความสมดุลของสภาวะของแบบชีวิตของเรานะคะกำลังจะดีขึ้นมาดูสิคะว่า พรใดนะคะ ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังส่งถึงคุณนะคะ ขอ3ใบ การขยับขยายนะคะกำลังมีทางเลือกที่ดีเข้ามานะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวบางอย่าง ซึ่งสิ่งนี้คุณจะได้ take action นะคะ อย่างเช่น งานที่2หรือ สิ่งที่มันดีอยู่แล้วมันจะดีเพิ่มมากขึ้น หรือมีการขยับขยายในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆนะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ หลายคนก็รอคอยในเรื่องของทางไกลต่างประเทศนั่นแหละ ก็จะได้เช่นกันนะคะ10ดาบ สุขภาพค่ะ ใครที่ขอพรไว้ในเรื่องของสุขภาพนะคะ อย่างเช่นสุขภาพที่มันแบบ ออดๆแอดๆเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะดีขึ้น รวมถึงสถานการณ์การต่อสู้อะไรต่างๆนานา มันจะแบบว่าคุณจะเห็นทิศทางที่ดีขึ้นมากๆ แล้วอีกหนึ่งสิ่ง อันนี้มันเป็นสามารถเป็นไปได้ทุกเรื่องนะคะ สิ่งที่แบบมันเพิ่มพูนมากขึ้น การขยับขยาย การเห็นโอกาสใหม่ๆ หรือช่องทางใหม่ๆ หรือว่าสังคมใหม่ๆ เกิดขึ้นได้เช่นกัน รวมไปถึงมันจะมีโอกาสมาให้คุณได้ take action นะคะ รวมไปถึงสุขภาพของคุณจะดีขึ้นค่ะ นี่คือคนที่เลือกกองแรกนะ ทีนี้ไปกองที่2ค่ะ เราสับพลังงานสดนะ กองที่2พระนารายณ์ มาดูพลังงานก่อน3ใบนะคะ หลายคนในนี้นะคะ ก็เป็น energy ของแบบ ชาวธาตุน้ำนะคะ มีความเป็นแบบ อบอุ่นห่วงใยใส่ใจอ่อนโยน มีเซนส์นะคะ หลายคนเหมือนคุณกำลัง ทำข้อตกลงบางอย่าง หรือรอคอยการเก็บเกี่ยวบางอย่าง เหมือนมีการวางแผนบางอย่างเกิดขึ้น ที่จะไป meeting จะไปทำดีลหรือว่า manage จัดการหลากหลายเลยทีเดียว มันคุณได้วางแผนเรียบร้อยแล้วนะคะวางแผนระยะยาวไว้แล้ว โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินไว้นะคะ มาดูว่าสิ่งที่คุณคิดไว้จะเป็นยังไงเนาะ ขอสามใบค่ะ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ อ่ะ ทุกอย่างจะโอเค สถานการณ์ของคุณจะปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าคุณจะขออะไรก็ตาม อย่างเช่น การตัดสินใจหรือว่า ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่สัญญาณก็ออกมาบอกนะคะ ว่าทุกอย่างจะโอเค ไม่มีอะไรติดขัดนะ อันนี้น่าจะเป็นระยะใกล้แหละ The Magician นะคะ อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณนะคะ คุณพร้อมแล้วนะคะ คุณพร้อมแล้ว The Magician คือคนที่แบบสร้าง โลกทางวัตถุนะคะ แล้วก็เหมือนคุณศักยภาพของคุณตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะเริ่มอะไรคุณพร้อมแล้ว หลายคนอาจจะเริ่มธุรกิจ นะ หรือว่ามีการเริ่มเกิดขึ้นใน timing นี้นะคะ คุณสามารถทำได้ด้วยศักยภาพที่คุณมีนะคะ อันนี้ The Tower ขึ้นมามันเป็น สัญญาณบางอย่าง นะคะในเรื่องของการเตือนอย่างเช่น การรื้อบางอย่าง พังทลายบางอย่างที่มันไม่ใช่ เราเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ จักรวาลกำลังจะส่งสถานการณ์ ส่งเหตุการณ์ หรือส่งโอกาสมาให้คุณได้เริ่มต้นนะคะ ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วคุณนะคะ อาจจะมีการ ตัดสินใจจะทำยังไงดี แต่นะคะ ภายในของคุณบอกว่าคุณพร้อมแล้วกับการเริ่มต้นนี้นะคะ แล้วคุณได้พรแห่งความสำเร็จเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างจักรวาลจะเปิดทางให้คุณแล้วจะจัดสรรนะคะ เหตุการณ์สถานการณ์ขึ้นให้คุณ ให้คุณได้มีโอกาสนั่นเองสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ คุณพร้อมแล้วกับการไขว่คว้าโอกาสนะคะ กับ timing นี้เนาะ อันนี้น่าจะเร็วเร็วพอสมควรนะคะ จะเป็น30วันเป็นต้นไปนะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ love ๆค่ะ